สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับ EP ที่ 5 และครั้งนี้เหมือนเช่นเคยครับ เราจะพาคุณไปสนุกกับงานของ Impulse Bangkok นั่นเอง ที่ใช้ชื่องานว่า Soak Pool Party ในธีมของ Survivor ครับ และสปอนเซอร์อัดแน่นเหมือนเช่นเคยครับ อย่าง Club Bangkok ครับผม หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันดีๆ จาก Blue D ครับ และนอกจากนั้นแล้วบูธ Impulse Bangkok เขายังมาตั้งบูธตรวจเลือดบริเวณหน้างาน เพื่อรับบัตรเข้างานครั้งนี้ฟรีอีกด้วย นอกจากนั้นแล้วยังมีสปอนเซอร์อีกมากมายเลยครับ รวมไปถึงผู้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆ จากโรงแรมอวนีสุขุมวิทครับ และภายในงานยังมีกิจกรรมต่างๆ รอคุณอยู่มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นน้ำกับเหล่าบรรดานายแบบของเรา หรือว่าจะเป็นการแสดงสุดปังจาก Drag Thailand นั่นเอง
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับมีกิจกรรมนะฮะให้ร่วมสนุกอย่างหลากหลายนะครับ แต่หลายคนเนี่ยยังเชื่อว่ายังกักอยู่
เรามารอดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้รอดชีวิตจากงานครั้งนี้กันบ้าง ไปชมกันเลยครับ และสำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นน้ำอย่างใกล้ชิดกับบรรดานายแบบอย่างนี้นะครับผม ครั้งหน้าเนี่ยขอบอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะว่างานนี้ทั้งฟินและก็สนุกสุดๆไปเลยครับ และสำหรับช่วงการแจกของรางวัลครับผม ขอบอกว่าได้ของรางวัลกลับบ้านกันแทบทุกคนอย่างแน่นอน เพราะสปอนเซอร์เขาใจดี แจกเต็มๆแน่นๆ หลากหลายรางวัลไปเลยทีเดียว ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างงามๆเลยครับสำหรับเหล่าสปอนเซอร์ครับ
Thank you, sir.
Merci.
เร่งสปีดอุณหภูมิให้ร้อนแรงและสนุกกันยิ่งขึ้น กับโชว์ชุดที่ 2 กับแดรกคนสวยเคนดี้ไซยาไนด์ที่ไม่ได้มาเพียงหนึ่งแต่กลับมาถึง 3 เรียกได้ว่าน้ำในสระเนี่ยร้อนฉ่ากันเลยทีเดียวครับ
Wow.
และกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะครับผมจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าขาดสปอนเซอร์ต่างๆไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Refitness Thailand ครับ ครับ Bangkok For Fun Store Lucky ดิธนา Blue D Kose So Cool Thailand Unlock Swimwear Speak Out Thailand G Love Clinic Safe Clinic ศูนย์บริการสาธารณสุข 21 วัดธาตุทอง ศูนย์บริการสาธารณสุข 28 กรุงธนบุรี ศูนย์บริการสาธารณสุข 41 คลองเตย คลินิกเทคนิคการแพทย์ฟ้าสีรุ้ง รามคำแหง คลินิกรักเพื่อน คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาลัย นวมินทราธิราชครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมแล้วรอติดตามครับว่าคลิปหน้าจะพาไปงานอีเวนท์ที่ไหนกันอีกยังไงรอติดตามนะครับผม แล้วหวังว่าเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ